ค่ะครูแอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้มาฝึกฉีกขาคว่ำกับครูกันนะคะ เริ่มจากเราเตะขาขวาออกทางด้านข้างค่ะ ขาซ้ายตามนะคะ บางคนเนี่ยฉีกแค่นี้ก็ตึงแล้วนะคะ อย่างเช่นปูตอนนี้แค่นี้ก็ตึงแล้ว เพราะว่าปูก็ห่างหายจากการฝึกโยคะไปเกือบ2 เดือนเหมือนกันนะคะ คราวนี้เราจะมาเอามือวางไว้ทางด้านหน้าค่ะ และเราคว่ำสะโพก เปิดสะโพก คว่ำสะโพก เปิดสะโพก คว่ำ เปิด ทำไปเรื่อยๆนะคะ พอเราทำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย คือช่วงตรงเนี้ย เราได้ยืดเหยียด คราวนี้เราลองดูนะคะ เราขยับสะโพกเข้ามาหามือเรา ลองดูนะคะ เราจะใช้วิธี เอามือวางไว้ทางด้านหน้าแบบนี้ ส่วนมือซ้ายไปวางไว้ทางด้านหลัง แล้วเราขยับเป้ากางเกงเราเนี่ยแหละ เข้ามาหามือค่ะ ลองดูนะคะ ขยับมาตึ๊บ โดยที่ ส้นเท้าเราจิกอยู่กับที่นะคะ ได้แล้วนิดหนึ่ง เราขยับมาอีกหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะ มันก็จะฟ้างกว่าเมื่อกี้ แล้วเราทำเหมือนเดิมค่ะ คว่ำ หงาย คว่ำ หงาย คว่ำ หงาย ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะรู้สึกตึงแหละ ลองทำตามค่ะ คว่ำ หงาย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  คราวนี้ลองเหมือนเดิมค่ะ เอามือวางไว้ มือค่ะ อีกด้านหนึ่งไปวางไปทางด้านหลัง จิกส้นเท้าไว้นะคะ เวลาเราขยับสะโพกมาหามือเนี่ย ขาเราก็จะไม่ขยับไปทางด้านหน้านะคะ เราจิกขาให้อยู่ที่เดิม เหมือนเดิมค่ะ ลองดู อ่ะ ลึก อึ๊บ ปลายเท้าห้ามเลื่อนไปทางด้านหน้านะคะ โอเคค่ะ คราวนี้มือวางไปทางด้านหน้าเหมือนเดิม คว่ำสะโพก หงาย คว่ำ หงาย คว่ำ หงาย ตอนนี้ขาจะเริ่มเป็นเส้นตรงแล้วนะคะ ใช้วิธีนี้ช่วยได้นะคะ ลองฝึกไปเรื่อยๆ อึ๊บ จิกส้นเท้าไว้นะคะ ส้นเท้าเวลาช่วงที่สมมุติสะโพกเรามาเส้นเนี้ย ส้นเท้าเราจะไม่ไปข้างหน้านะคะ ถ้าไปข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย ไม่เอานะคะ เราต้องจิกส้นเท้าไว้ คว่ำ หงาย คว่ำ หงาย ปูก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ฝึกสำหรับตัวปูเอง ถ้าเพื่อนๆลองทำตามก็ ไม่ว่ากันนะคะ โอเคค่ะคราวนี้ลองดูจะขยับอีกสักทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปูเอาปลายขาเกงออกก่อนเพราะว่ามันลื่น โอเคนะคะปูก็จะพยายามให้แบบ เป้าเกงนั่นแหละมาติดมือให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะเสือ เดี๋ยวก็มันลื่นเดี๋ยวกันหนึ่ง อ่ะอึ๊บ โอเค ก็เกือบจะเป็นเส้นตรงแล้วนะคะอีกนิดนึง เหมือนเดิมค่ะคว่ำ หงายคว่ำหงาย คว่ำหงาย คว่ำหงาย คว่ำ หงายคว่ำหงายทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะยืด คือตอนนี้ตึงมาก ถ้าใครอยากฝึกฉีกขากว้าง ลุกขึ้นมาทำพร้อมกันเลยค่ะ